สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ เด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ และก็รวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ เด็กๆ คะ สัปดาห์นี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกนะคะ คุณครูชื่อคุณครูอรอนงค์ รอดเสนค่ะ ประจำชั้นบริบาล 1/2 ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าวค่ะ เด็กๆ คะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้หน่วยกลุ่มประเทศอาเซียน เด็กๆ คะ เรา ลองมาทบทวนกันอีกนะคะ เอ๊ะ กลุ่มประเทศอาเซียนนั้นมีกี่ประเทศนะ เอ๊ะ คุณครูก็จำไม่ได้แล้วนะคะเด็กๆ อ้าว ใครรู้บ้างคะเด็กๆ ยกมือขึ้น เอ๊ะ มี10ประเทศนั่นไงคะเด็กๆ เอ๊ะ มีประเทศอะไรบ้างเอ่ย 1 ประเทศไทย 2 สิงคโปร์ 3 ฟิลิปปินส์ 4 อินโดนีเซีย 5 ลาว 6 กัมพูชา 7 พม่า 8 บรูไน 9 เวียดนาม 10 มาเลเซียค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยบ้านเราและก็เพื่อนบ้านอาเซียนกันค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเรียนรู้ได้เลยค่ะ
หน่วยบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียน เรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศสมาชิกต่างๆในอาเซียนมีลักษณะที่คล้ายกันนะคะ อย่างเช่น และนี่ก็คือภาพอะไรคะเด็กๆ นี่ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือภูเขาค่ะ ภูเขาเป็นธรรมชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ เราจะเรียกว่าอะไรดีคะเด็กๆ แม่น้ำ ลำธาร หรือว่าน้ำตก นี่ก็ถือเป็นธรรมชาติของอาเซียนและประเทศเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ ทุ่งหญ้าค่ะ ทุ่งหญ้าสีเขียวแบบนี้ แล้วก็มีดอกไม้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ ที่เกิดจากคนหรือเปล่าคะ ถือว่าเกิดจากคนด้วย และเขาก็เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ เราก็เลยเรียกเขาว่า ธรรมชาติ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปเลยค่ะ และนี่ก็คืออะไรคะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่า และนี่ก็คือทะเลทรายค่ะ ซึ่งทะเลทรายจะมีแค่เฉพาะบางประเทศเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าประเทศอาเซียนทั้งหมด 10 ประเทศเนี่ยจะมีทะเลทรายเหมือนกันหมดเลยก็ไม่ใช่เนาะ ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีธรรมชาติที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นภูเขา แม่น้ำลำธาร น้ำตก ทุ่งหญ้า แล้วก็ทะเลทรายที่มีเฉพาะบางประเทศนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
นะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วย บ้านเราและพืชกลุ่มประเทศอาเซียนกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืม ทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ สัปดาห์นี้เราก็เจอกันแค่นี้นะคะ ค่อยพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ